อยากได้ดอกไหนครับ ดอกละ10
ทุกคนดูทางนี้ ดูทางนี้ ทุกคนดูทางนี้ ดูทางนี้ แฟนผมบอกว่าถ้าผมขายดอกไม้หมดได้เธอจะยอมแต่งงานกับผม
จริงเหรอ เฮ้ยเลขาเฉียวพวกคุณถึงขั้นนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
กู้อี้ทำอะไรอ่ะ
แฟนของผมบอกว่า ถ้าผมขายดอกไม้หมดได้เธอจะยอมแต่งงานกับผม
ไปดูกันเถอะไป น้องชายกล้ามากเอามาเลยช่อหนึ่ง
ตรงนี้เลยครับ มาเลยมาเลยตรงนี้ครับมาเลย
สแกนเลย
แบบนี้ได้ครับ
สองช่อนะ
นี่ครับ
สแกนครับรับสแกน
ได้ครับ
ขอช่อหนึ่งหน่อยค่ะสวยๆเลยนะ
ขอบคุณ นี่เลยครับ
ขอบคุณนะครับ
กู้อี้
นี่ครับ
ทำอะไรน่ะ
ขายดอกไม้ไง
ด้วยค่ะ
มาสแกนตรงนี้ครับ
สแกน
นี่ครับ
ให้คุณค่ะ
ได้ครับ
ขอบคุณนะ
5 หยวนครับสแกนเลย
10 หยวนสแกนได้
เดี๋ยว
ช่อนะคะ
ดอกนี้โอเค10 หยวนครับสแกนทางนี้ครับ
อย่าลืมสแกนนะครับ
มา
ฉันละของฉันละ
มาครับ
น้องชายดอกไม้นาย
จะขอแต่งงานตอนไหนดอกไม้หมดแล้วพวกเรารอดูอยู่นะ
จริงด้วย
ใช่ใช่จริงด้วย
ขอแต่งงาน
ขอแต่งงาน
ขอแต่งงาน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 
ขอแต่งงาน อยากได้ผู้ชายแบบนี้บ้างจังเลยอะ
ก็หาสิยะ เหมือนในหนังเลยอ่ะ
โอ้โรแมนติกมากเลยอ่ะ
นั่นสิแต่งกับเขาเลย
แต่งเลย
แต่งเลย
ตอบรับเลย
แต่งกันเลย
โอ้ยตอบรับเลย
ขอแต่งงานบ้าง
เอาเลย
แต่งเลยแม่เจ้าไม่ได้ฝันอยู่ใช่ไหมเนี่ยไม่นึกเลยว่าฉันจะได้เห็นฉากขอแต่งงานของประธานกู้
โชคดีที่ทำโอที
เฉียวจิ้ง แต่งงานกับผมนะ
แต่งงานกัน
แต่งเลย แล้วแหวนดอกไม้เลย
แต่งกับเขา
แต่งกับเขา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 
โอ้โห
ทุกหยดไม่เสียเปล่าเลย
ดีใจด้วยนะ ขอให้มีความสุขตลอดไปนะ อยากได้แบบนี้บ้างอะที่รัก
ด้วยค่ะ